สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูกต้นชบากันนะคะ ชบาแฟนซี หรือชบาฮาวายนี่เราก็มีลักษณะคล้ายกันนะคะ คือมีดอกใหญ่แล้วก็สีสันสวยงามนะคะ อันนี้เราปลูกจากกิ่งที่ ติดตานะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมในการปลูกของเรานะคะ ปลูกอย่างไรให้งามแล้วก็โตเร็วนะคะ ส่วนผสมก็คือมีมะพร้าวสับนะคะ อันนี้เราไม่ต้องแช่น้ำนะคะ เพราะเรามาผสมดินสองส่วน ดินร่วน หนึ่งส่วน แล้วก็ ขุยมะพร้าวนะคะ หนึ่งส่วน นำส่วนผสมต่างๆนะคะ คลุกเคล้าให้ให้ทั่วให้เข้ากันนะคะ ชบานี้เป็นไม้ที่ชอบความชื้นนะคะ เมื่อเราปลูกในกระถางความชื้นของเขาต้องสม่ำเสมอ และที่สำคัญก็คือ มีสารอาหารเพียงพอนะคะ แรกๆที่เราปลูกจากกิ่งชำเราก็ยังไม่ต้องบำรุงปุ๋ยอะไรมากนะคะ ปลูกไปได้สักหนึ่งอาทิตย์เราค่อย ใส่ปุ๋ยลงไปนะคะ เพื่อที่ว่าบางครั้งเรา ใส่ปุ๋ยแล้วต้นของเขาช็อกน็อก คือให้เขาฟื้นตัวก่อนแล้วเราค่อยใส่ปุ๋ยค่ะ หลังจากคลุกเคล้าทั่วกันแล้วนะคะ เราก็เอาดินใส่กระถาง ก่อนอื่นเราก็จะใช้มะพร้าวสับนะคะ รองก้นกระถาง รองก้นกระถางแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ส่วนที่เราผสม ไปครึ่งกระถาง ชบานี้ปัจจุบันเป็นไม้ที่สวยงามนะคะ แล้วก็มีสีสันมากมาย เพราะว่าเกิดจากการผสมเม็ด ผสมเกสร เกิดเป็นเม็ดเราเอามาเพาะนะคะ ก็จะได้สีสันที่ค่อนข้างสวย ดินเก่าที่ติดมาแล้วก็ใส่กระถางนะคะ แบบนี้ อันนี้รากค่อนข้างสมบูรณ์มาก ปลูกทีแรกเคล็ดลับของเราคือใช้กระถางทรงที่พอดีกับรากก่อนนะคะ หลวมกว่ารากนิดนึง วิธีดูก็คือวาดนิ้วแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราอย่าใส่กระถางใหญ่เลย เพราะว่า เราจะได้ดูการเจริญเติบโตก่อนนะคะ เพราะว่าเขารากเดินดีโตดี แล้วเราค่อยเปลี่ยนกระถางใหม่ นี่คือเคล็ดลับของเรานะคะ บางครั้งการใช้กระถางที่ใหญ่เกินไป ต้นของเขายังไม่ทันเจริญเติบโต โอกาสเน่าก็จะค่อนข้างสูง สูตรนี้สำหรับปลูกต้นไม้ในกระถางทั่วๆไปได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้ค้ำนิดนึงนะคะ ถ้าต้นโอนเอียง ถ้าไม่เอียงเราก็ไม่ค้ำ แล้วก็เสร็จแล้วก็รดน้ำ ถ้ารากโผล่มาแล้วก็เติมดินลงไปนะคะ รดน้ำครั้งแรกรดให้ชุ่ม ไม่ต้องกลัวรากเน่านะคะ เพื่อที่เราจะดูว่าน้ำซึมใต้ก้นกระถางดีหรือไม่ ถ้าซึมดีแสดงว่าดินที่เราใช้เราผสม ก็อยู่ในอัตราที่ต้นไม้ชอบนะคะ คือน้ำไม่ขัง เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วหนึ่งต้น เพื่อนๆลองใช้เคล็ดลับดีๆนี้ไปปลูกนะคะ รับรองชบาที่บ้านของเรา งามดีโตไวนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมค่ะ อย่างต้นนี้เราปลูกได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็จะเห็นเขียวๆแบบนี้ฟื้นตัวแล้วค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามรับฟังรับชมเรามาโดยตลอด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ